อ่ะนี่นะคะจากแบบเมื่อกี้นะคะ คราวนี้ในหน้าปกของเขาหน้าปกแบบก็จะมีตารางแบบนี้เขาจะเขียนตารางสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าระบบไฟฟ้า เพราะนั้นถ้าคนถือแบบมาให้เรานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ชุดนี้เอาไว้ดูแค่ชนิดหลอดไฟแค่นั้นเองว่าเขาจะเอาหลอดไฟกี่วัตต์ ตัวนี้เขาก็จะระบุไว้เป็นไฟฟลูออเรสเซนต์ยี่สิบแปด วัตต์นะคะ อ่าส่วนรูปนี้เป็นดาวไลท์เจ็ดวัตต์นะคะ ส่วนอันนี้เป็น เป็นโคมครอบแก้ว หรือเราเรียกเป็นโคมซาลาเปานั่นเองนะคะสามสิบสองวัตต์ อ่าสัญลักษณ์ S นะคะอ่าส่วนอันนี้ เอส สอง เมื่อกี้ในแบบเราไม่มีนะคะตัว S เป็นสวิตช์ทางเดียว เอส สอง คือสวิตช์สองทางนะคะ สวิตช์ทางเดียวกับสวิตช์สองทางของเราหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูของจริงไปเลยนะลูก นะคะ ชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นสวิตช์ทางเดียวก็คือ เปิดปิดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสวิตช์สองทางคือเปิดปิดได้ทั้งคู่ นะคะ ถ้าเราเจอในบ้านก็คือจะเป็นสวิตช์บันได สามารถเปิดปิดได้ทั้งคู่ เปิดด้านล่างไปปิดด้านบนอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เรียกสวิตช์สองทาง สัญลักษณ์ก็คือ เอส สอง ตัวนี้นะคะ ส่วนปลั๊กกาวคู่นะคะ ปลั๊กกาวคู่ของเราหน้าตาเป็นยังไง ปลั๊กกาวคู่ของเราเป็นแบบนี้ อ่ะ ปลั๊กกาวคู่เป็นแบบนี้นะคะ ทำไมเรียกปลั๊กกาวคู่ อ่ะ ชุดนี้เรียก ปลั๊กมีกราวนะคะ จะถ้าสังเกตตัวสัญลักษณ์บนแป้นปลั๊กมันจะมีตัว L ตัว N นะคะ ลาย neutral แล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือกราวนะคะ ตามมาตรฐานการติดตั้งระบบไฟฟ้านะคะ มาตรฐานใหม่ บังคับไว้ว่าระบบเต้ารับในบ้านนะคะ จะต้องเดินติดตั้งกราวนะคะ บ้านทุกหลังที่ติดตั้งมาจะต้องมีระบบติดตั้งกราวไว้นะคะ เพราะฉะนั้นปลั๊กทุกตัวจะต้องเดินกราวด้วย อ่า ด้านหลังเป็นรูเสียบมันรูเสียบเห็นไหมลายเข้าตรงนี้ นิวตันเข้าตรงนี้ แล้วก็กาวเข้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ คราวนี้ พอเราอ่านจากแบบแล้วเมื่อกี้นะคะ ที่เราดูภาพ พอเราอ่านจากแบบ อ่ะ จากแบบนี้ของเราใช่ไหม มีปลั๊กกี่อัน ก็ให้เรานับไปเลยนะคะ วิธีถอดแบบอันแรกคือนับอุปกรณ์ก่อนชุดแรก นะคะ นับอุปกรณ์มีปลั๊กกี่ตัวหนูนับไปเลยลูก อ่ะ หนึ่ง ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์แอนขีดไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ แบบนี้ก็คือมีปลั๊กกาวคู่ห้าชุดนะคะ ปลั๊กกาวคู่ห้าชุด เราก็เขียนไว้เลยข้างแบบ ปลั๊กกาวคู่ห้าชุด นะคะ แต่ปลั๊กกาวคู่ห้าชุดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างเวลาเราติดตั้งนะคะ อ่ะ เวลาเราไปซื้อของก็จะขายแค่นี้ให้เราเป็นปลั๊กหนึ่งตัว นะคะ เป็นปลั๊กหนึ่งตัว แต่ตอนเราติดตั้งเราติดแค่นี้ไหมคะ เราไม่ได้ติดแค่นี้เนาะลูกเนาะ เราจะต้องใช้หน้ากากนะคะ หรือฝาครอบ อ่ะ เป็นหน้ากาก หน้ากากก็จะมีอยู่ ตามนี้นะคะ มีหน้ากาก อ่ะ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของหน้ากากสองช่องนะคะ ก็มีรูใส่สองช่อง ส่วนตัวนี้เรียกหน้ากากสามช่อง ทำไมเราเรียกสามช่อง เพราะว่ามันสามารถใส่ ใส่เนี่ย อันนี้คือหนึ่งช่องกว้างแค่นี้นะคะ หนึ่งช่องกว้างแค่นี้ สองช่อง สามช่อง ก็คือมันเปิดทั้งสามช่อง เพราะนั้นเวลาเราสั่งปลั๊กมาจะทำปลั๊กให้ลูกค้าจนเสร็จ หรือเราติดตั้งปลั๊กในบ้านเนี่ย เราจะต้องมีหน้ากากให้เขาด้วย เวลาไปซื้อเราก็จะต้องสั่งซื้อว่าเป็น อ่า ปลั๊ก กาวคู่หนึ่งตัว แล้วก็หน้ากากสามช่องหนึ่งอันนะคะ คราวนี้เวลาเราไปยึดเนี่ย อ่ะนี้หน้ากากสามช่องใช่ไหมคะ อ่ะชุดหนึ่ง อันนี้ปลั๊กหนึ่งชุดนะคะ ปลั๊กหนึ่งชุด มีหน้ากากมีปลั๊ก แล้วเราต้องมีตัว ตัวบล็อกใส่นะคะ อ่ะอย่างนี้เป็นบล็อกลอย ก็คือติดลอยบนผนังเลย ติดนี้ลอยบนผนังเลยนะคะ เป็นบล็อกลอย หรือถ้าเราจะใช้เป็นบล็อกฝังก็คือเป็นฝังปูนก็จะเป็นบล็อกเหมือนกัน เขาจะมี ที่ขันสกรูสำหรับยึดปลั๊กตัวนี้ ฉีกให้แม่หน่อยลูก